อ๋อ เออ
อืม <laughs>
ฮะ
โอ้
เฮ้ยเขาเห็นฉันด้วยอ่ะ
เออเออ
โอ้ โอ้โอ้
โอ้
โอ้ไม่นะ
ฉันสวยจังเลย
เครื่องสำอางฉันอะโอ้โอ้สตีฟโอ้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  โอ้
ฮะยังไง
ลิลลี่ฮะ
หืม ฉันมาช่วยแล้วจ้า
อ่ะโอ้เฮ้ยขอบใจนะเออ
ฮะ โชคดีนะเคซี่
ฮะ เออเออ
โอ้
ไอ้ไง
ดูดีนะเนี่ยอืม
โอ้ยโอ้เขาไม่ควรเห็นฉันตอนไม่แต่งหน้า เฮ้ย
ฮัมฮัม1 2 1 2ตอนทางนี้หนุ่มๆสาวๆครูมีข่าวสำคัญมาบอก
ฮะ
ต่อไปนี้ห้ามเอาเครื่องสำอางมาโรงเรียน
โอ้
สาวๆ
ฮะ
เคซี่
ฮะ
เอาเครื่องสำอางมาให้คร
คือู โอ้
ตั้งแต่วันนี้ไปห้ามแต่งหน้ามาโรงเรียน
แต่สตีฟจะเห็นฉันตอนไม่แต่งหน้าไม่ได้นะโถ่
ห้ามเอาอาหารเข้ามาห้ามเครื่องดื่มห้ามแต่งหน้าโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค
เฮ้ยอ่าฮะ ฉันโชคดีนะเนี่ยที่รู้เคล็ดลับนี้อ่ะ อ่าฮะอ่าอ่าฮะ
เพราะงี้เราถึงหายใจกันได้ โอ้เฮ้ยห้ามเอาของเล่นเข้ามานะ
โอ้
ฮะ
โอ้ คือ
อืมเธอทำให้ครูโมโหแล้วนะอืม
เออ
เออ
เอออืมอืม
โอ้ไม่นะ
เออเกิดอะไรขึ้น โอ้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 ไม่นะ
โอ้ไม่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 
เออเออเออ เออ
โอ้ย
เดี๋ยวโดนดีแน่
เย้
โอ้ย
วู้
อ้าวฉันต้องแต่งหน้าให้ได้เลยฮะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ เฮ้ย
จะได้เครื่องสำอางไหม
ฮะ โอ้ว้าวเอาสิ เอาไปเลย โอ้ว้าวฮะไม่มีอะไรเลยนี่เฮ้ยมันว่างเปล่าโอ้ไม่ นี่เดี๋ยว
ใช่แล้วเพื่อนฉันหามันไม่เจออะ
สตีฟนี่ จะให้เขาเห็นตอนไม่แต่งหน้าไม่ได้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เออสวัสดี
เคซี่มาสายนะไปนั่งไป
โอเคค่ะโอ้อยากแต่งหน้าจังเลยเฮ้ยโหโอ้ว้าวเครื่องสำอางเพียบเลยนั่นแหละที่ฉันต้องการอะ
เออเออโอ
ฮะห้ามเอาเครื่องสำอางเข้ามาโดนลงโทษ
เออเออ
โอ้ว้าว
และทีนี้พวกเธอต้องวาดพวกมันทั้งหมด
อ้าว อ้าโอ้โอ้ อันสุดท้ายแล้ว อืม
ลงโทษ
อุ๊ยตายแล้วเออ โอ้ อาอาอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
ห้ามแต่งหน้าที่โรงเรียน
เอ้าไม่นะ โอ้ ไม่ หวังว่าสตีฟจะไม่เห็นฉันแบบนี้นะโอ้ย
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ของผมนะมีคนแกล้งผมอะ
เครื่องสำอางอยู่กับเธอ ดังนั้นครูไม่สน ทำความสะอาดซะ
เออ
เราต้องอยู่ด้วยกันเหรอเนี่ย
เฮ้ย โอเค เฮ้ย
ต้องการตัวช่วยด่วนเลย รับสิลิลลี่ เร็วเข้า
โอ้ไงเคซี่
ฉันอยากได้เครื่องสำอางอะ
เอารอแป๊บนึงนะ โอ้ เออ เฮ้
เฮ้ยเธออยู่ไหนแล้วอะ
เฮ้ยเคซี่
โอ้ลิลลี่
รับนะ
ขอบใจนะ โอ้ยในที่สุดอะ โอกาสมาแล้วโอ้โอ้โอ้ ทานี่ทานี่อ๋อแบบนี้ใช่ใช่ใช่อ๋อ ทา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 อ๋อใช่อ๋อต้องสวยฮะ อ่าฮะ ลุยกันเลย
แน่นอนค่ะครูใหญ่เดี๋ยวตรวจสอบให้เลยค่ะ
โอ้ ฉันต้องแอบก่อนอะ โอ้ยเฮ้ย โอ้
เคซี่เออโอ้โอ้
คือ โอ้ยเห็นไหมเนี่ยเอ้ย
ฮะ
อย่านะ
โอ้
เฮ้ยมือสั่นหมดแล้วเฮ้ย คือ
ไปเลอะอะไรมาเนี่ย
โอ้ยลอกออกไปที
โอ้นั่นหนังสือที่ครูตามหาอยู่นี่นา เดี๋ยว ฮะ
คือ
ล้างออกเดี๋ยวนี้เลย
โถ่
ดีขึ้นหน่อย ครูจับตาดูอยู่นะ
โอ้โอ้ย
ทำความสะอาดไป
ครับ เออเออเออ
สตีฟ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ หืม อะนั่นสีนี่โอเค รู้แล้วว่าต้องทำยังไงอะ อ๋อเฮ้ยค่อยๆอึบเฮ้ยเฮ้ยอ๋อใช่ อืมโอ้โอ้ว้าว อ่าฮะ อ่าฮะ นี่แหละ อืม โอ้ฉันต้องเปลี่ยนทรงผมอะ อ่าฮะเอ้ยอืม เอ้ยแบบนี้แหละ อ่ะฮะอืมอืมอืมฉันนี่ฉลาดจังเลย อ่า อ่า โอ้ เออคือเฮ้ย
อะไรเนี่ยทำจะเสร็จอยู่แล้วเชียวโอเคเฮ้ย
Oopsie อะยังไงก็เถอะมันได้ผลนะ เอออืมอ๋อ อ่าแบบนี้อ่า อ่าอ่าฮะอืม อ่าฉันพร้อมแล้ว ฮะ โอ้
บอกแล้วว่าห้ามแต่งหน้า อืม อืม
แต่หนูแค่อยากสวยเองนะคะ
กฎก็คือกฎ ฉันจะเอานี่ไปไกลๆ
เรื่องแบบนี้หยุดฉันไม่ได้หรอกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเนาะไม่เห็นแล้วฮะ อ๋อไหนแล้วฮะโอ้ โอ้ย โอ้ ว้าว
เอาวางไว้ตรงนี้อ่ะฮะเจ้าเด็กพวกนี้
อ่าฮะถึงเวลาลุยแล้ว เฮ้ยออกสิเฮ้ยอะไรเนี่ยออกเฉยอ่ะโอ้ยล้ำค่ามากเฮ้ย
อย่าแม้แต่จะคิด
ไปที่ห้องทำโทษเดี๋ยวนี้
คือ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วใครจะมาตกหลุมรักฉันที่สภาพแบบนี้กันเล่า
ว้าวเธอสวยจังเลย
ฮะ ฮะ สตีฟ
ฉันบอกว่าเธอสวยนะ
แต่ว่าฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ
โอ้ดีกว่าด้วยซ้ำเธอไม่รู้หรอ
ฮะ
กินข้าวกลางวันด้วยกันเถอะ
โอ้โห เอ๊ะแต่ว่าประตูมันล็อกนะ
ฮะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ฮะ
เฮ้ ฮะเฮ้โอ้ เอ้ย
ระวังด้วยนะ
โอเคที่รักเออเออ โอ้
โอ้ว้าว
โห
ฮะ
ไปกันเถอะ
อ่ะฮะ โอ้โอ้ ฮะอ๋อเดี๋ยวก่อนเครื่องสำอางเหรอโอ้ฉันสวยอยู่แล้วนี่นามั่นใจอะ
เออเออโอ้โอ้ โอ้ไม่นะจะแก้ไขมันยังไงดี ฮะ
ห้ามแต่งหน้า
โอ้อะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ ฮะ
เฮ้
แย่แล้วแย่แล้วช่วยฉันหน่อยสิได้โปรด
ฮะ งั้นรอแป๊บนะ อืม ฮะอ่าฮะ อืม อืม อ๋อ ฮะ อืม
มาหรือยังนะ ฮะ อืมอ่า
นี่
อืม
นี่ฉันเอง
เดซี่ โอ้
เดี๋ยวฉันช่วยเองนะ
ฮะ โอ้ ขอบคุณนะ
ด้วยความยินดีซิส
อืม
ลาลาลาโอเคเด็กๆ ฮะคืออุ๊ย ขอโทษครับเดี๋ยวเช็ดให้ครับ เฮ้ยตายแล้วเว้ย
เฮ้ อุ๊ยเออ โอ้
เอาเครื่องสำอางลงใส่ในกล่อง ลิลลี่
เออ
อะไรเนี่ย
อืมอืม โอเค
โอ้
อืม
เครื่องสำอางของเธอละสาวน้อย
เออ เออแต่หนูไม่มีนะ
ฮะ แล้วนี่อะไรฮะ
โอ้ เออ
เอ
เออเออ โอ้
นี่ด้วย
โอ้
มันเข้าไปอยู่ในนี้ทั้งหมดได้ยังไงเนี่ย เธอซ่อนอะไรจากครูไว้ไม่ได้หรอก
ฉันต้องการเครื่องสำอาง ลิลลี่คิดสิคิด ฮะ โอ้โห ฮะ ฮะโอ้โอ้ ดินสอดินสอ โอ้ ฮะ เออ ได้แล้วฮะนี่แหละที่ฉันต้องการฮะ อ้าวอู้ ฮะ
อืม โอ้
ฮะ
โอ้ ผมสวยๆของฉัน
นี่ไม่ใช่ร้านเสริมสวยนะ
สัญญาณเตือนมีคนเสริมสวยกดเตือนภัย
ฮะ ฮะ สบายใจแล้ว
ผมของฉัน ฉันอยากได้เครื่องสำอาง ฮะ <gasps> โอ้ไม่นะผิวของฉันแห้งจัง อืมอืมอืม อ๋อ
พรีเมอร์หอยทาก
ฉันนี่ฉลาดจัง
ฮะโหยตายแล้วโอเคเด็กๆอะไรเนี่ย กักบริเวณ โอ้สีของฉันอยู่ไหนเนี่ย
อืม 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 อืมอืมเดี๋ยวนะ อืม ฮะอืมฮะ ฮะ อืมฮะ ฮะเออ อืม ฮะเอออยู่ไหนนะ ฮะ ฮะ โอ้ ไม่มีใครรู้แน่เก่งมากลิลลี่
ฮะขอยืมสีหน่อยได้ไหมอะ
ฮะ เออ
ขอบใจนะ
อะไรเนี่ย
อ่าฮะ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมนะ
โอ้ยโอ้
โอ้ลิลลี่ เอาอีกแล้วเหรอเอฟ ไหนดูสิวาดอะไรไว้โอ้สุดยอดเลยเยี่ยมมากยินดีด้วย
นี่ค่ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยเย้
ฉันต้องหาเครื่องสำอางก่อน
สอบ
ฮะ ฮะในที่สุด อืม อ่าฮะ เขาไม่รู้แน่ อืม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  อืมอืม ฮะโอ้ไม่เท่ากันอีก
อ่า
อืมโอ้เอออืม
ที่ลบเครื่องสำอาง
เออ
อืมอืมโอ้
ห้ามแต่งหน้านะสาวน้อยลบมันออกซะ เออ
อืม ฮะ
มันอยู่ที่ไหนล่ะ
เออ
ส่วนของครู
โอ้เออ
ตามที่ตกลง
โอ้
บางทีเธออาจจะมีเครื่องสำอางนะ
เออ
ฮะ ฉันมีคำตอบข้อสอบค่ะ
จะแลกกับอะไรล่ะฮะฉันมีทุกอย่าง
โมแป้งค่ะขอแป้ง
โอเคเลย
โอ้ ในที่สุด ฮะ
ห้ามแต่งหน้านะลิลลี่
อะไรเนี่ยไม่ใช่เครื่องสำอางหรอเฮ้ย
แน่นอนห้ามแต่งหน้า
แต่ห้ามโกงด้วยเฮ้ย
อ๋อ อืม อืม หน้าฉัน โอ้ เอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ เธอนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ อืม อืมโอ้ โห นี่แต่งหน้าในโรงเรียนเชียวเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
หัวเราะอะไรไม่ทราบเฮ้ย
โอ้ยเออเออ
ขอพี่ ขอ
อืมโอ้
อืมอ๋อฮะ คืนนี้มีปาร์ตี้เหรอ เมคอัพฉัน เล็บของฉัน โอ้ยฉันไปไหนไม่ได้เลย
เออฮะเธอช่างดูเศร้าแล้วก็รวยจริงๆฉันช่วยได้นะถ้าเธอจ่ายให้ฉันอ่ะ <laughs> เออ
ฮะ โอเค
โอ้ โอ้ เออ เออเออ
อืม
เออเออ โอ้ โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
เออ
โอ้ งำงำงำ
เออ โอ้ย
อืม เฮ้ย
ฉันมีบางอย่างที่เป็นของเธอ
เมคอัพฉันนี่ โถ ไม่นะ
เออ
ไม่ ไม่ ไม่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  โอ้ฝันไปนี่เองอะ เฮ้ย ฉันเกลียดที่นี่จังเลยอะ คิดออกแล้ว ฮะ
เออเออเออชิวเออเออเออ เออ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  เออเออ เออโอ้ เออเออหุยเอ้ย
อุ๊ย
เออ
อืม แป้งทาหน้าสุด perfect
เออ
ขอบใจ
อะไรเนี่ย
อืม โอ้ฉันปวดชิงช่องอะ
อืมเออโอ้ไม่ได้นั่งลง
ฉันเป็นวันนั้นของเดือนนะ
โอ้อีเออโอเคไปได้ไปได้
อืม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 อ่า อืมโอเค อืมอืม อืมฉันต้องทำยังไงล่ะเนี่ย ฮะ เมคอัพนี่นะฉันต้องแอบเอาเข้าไป อืม อ่าฮะ โอ้ อ่าฮะ
โอ้อืมอืม
อืมอืม
อืมท่าทางทะแม่งทะแม่งแฮะ อืมเอารับสิเออ
อ๋ออ๋อฮะ
เฮ้ยอืมว่าแล้วเฮ้ย อืมอืม
น่าเบื่อจังเลย
โอ้
เออ
โอ้ โอ้
เออ
โอ้
อะไรกันเนี่ย อ่าฮะ อ่า
โอ้ Pop It นี่นะโอ้
มันไม่ใช่ของเล่นนะยะ
เออ